ค่ะสวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ปกครอง ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะในวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูการนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในวันนี้นะคะสาระภูมิศาสตร์ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ นั่นก็คือลักษณะทางกายภาพของจังหวัดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อที่3ที่เราจะได้เรียนนั่นก็คือพื้นที่ภูมิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติ และการดำเนินชีวิตนะคะ เรามาดูนะคะภูเขาและที่สูงนะคะเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนั่นก็คือเป็นแหล่งแร่และก็แหล่งผลิตหินชนิดต่างๆนะคะที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ เช่น แร่ท้องถิ่นนะคะ มีแหล่งแร่จะเป็นปัจจัยในท้องถิ่นทำให้เกิดการทำเหมืองแร่นะคะเหมืองแร่ทำให้มีการจ้างงานผลผลิตจากเหมืองแร่นะคะทำให้เกิดสินค้าและการขายค้าขายนะคะต่อไปหิน เนี่ยใช้เป็นวัสดุในการก่อสร้างนะคะเป็นเหตุทำให้เกิดเหมืองหินนะคะอุตสาหกรรมย่อยหินแล้วก็ เช่นหินปูนทำให้ หินเนี่ยเป็นเกล็ดขนาดเล็กขนาดต่างๆนะคะทำให้การก่อสร้างเนี่ยผ่านกระบวนการเผาทำเป็นปูนขาวนะคะส่วนผสมและก็วัตถุดิบเนี่ยได้จาก อยู่ในโรงงานปูนซีเมนต์นะคะ ต่อไปเรามาดู เขตภูเขาสูงนะคะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าจังหวัดที่มีภูเขาสูงจึงมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะคะ บนภูเขาเนี่ยมีอากาศที่หนาวเย็นสบายนะคะแล้วก็มี ภูมิประเทศที่สวยงามนะคะเช่นน้ำตก ถ้ำแล้วก็จุดชมวิวหน้าผาทำให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะการดำเนินชีวิตของผู้คนในพื้นที่นะคะก็จะมีความผูกพันเกี่ยวกับธรรมชาติหรือว่าใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ก็จะมีการประกอบอาชีพหาของป่าแล้วก็สมุนไพรที่อยู่ในป่านะคะมีการเพาะปลูกพืช แบบขั้นบันไดนะคะเพื่อลดความลาดชันของพื้นที่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเขตภูเขาเนี่ยและก็ที่สูงเนี่ยเป็นแหล่งธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้มาสัมผัสธรรมชาตินะคะเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีนะคะ อันนี้ ก็คือเป็นรูปภาพของน้ำตกทีลอซูนะคะที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตากนะคะที่คุณครูได้นำมาให้ลูกๆนักเรียนได้รับชมกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอันหัวข้อที่2นะคะที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ที่ดอนนะคะ ระหว่างพื้นที่ภูเขาแล้วก็พื้นที่ราบนะคะ มีพื้นที่ที่สูงที่ลาดเชิงเขาเป็นโคกเนิน โนนเนินเนินเขาบางลูกนะคะมีแร่ดินขาว ใช้ทำอุตสาหกรรมเซรามิกนะคะ บริเวณเนินตะกอนนะคะ รูปใบพัดรูปพัดนะคะ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารที่เหมาะสมแก่การทำสวนนะคะ การดำเนินชีวิตของผู้คนในพื้นที่นะคะ มักจะประกอบอาชีพทำไร่นะคะ เช่นไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวฟ่าง ไร่ทานตะวันนะคะ ถ้าอยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำก็จะทำสวนนะคะ สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน บริเวณทุ่งหญ้าก็จะทำเป็นฟาร์มปศุสัตว์เอาไว้เลี้ยงวัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำฟาร์มปศุสัตว์นะคะ บริเวณที่ลาดเชิงเขาของจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ ต่อไป ที่ราบ ที่ราบเนี่ยเป็นที่ที่รองรับ วัตถุต้นกำเนิดดินนะคะ โดยมีน้ำเป็นตัวพัดพามาจากเขตที่สูงนะคะ ตะกอนที่ทับถมในบริเวณที่ราบเนี่ยมักเป็นตะกอนที่ละเอียดนะคะ อุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆในดินนะคะ ที่ราบเนี่ยจึงเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเช่นปลูกข้าว บริเวณริมแม่น้ำนะคะ ใช้ทำสวน แล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมมักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบนะคะ ส่งผลให้พื้นที่เนี่ยเป็นแหล่งที่มีความเจริญในด้านต่างๆนะคะ อันนี้บริเวณแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญของภาคกลางนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ต่อไปที่ลุ่มนะคะ ที่ลุ่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะคะ มีน้ำขังตลอดปีหรือว่าบางช่วงนะคะ ปัจจุบันหนองบึงตื้นเขินหมดแล้วนะคะ จึงทำให้พื้นที่เนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะคะ ฟาร์มบัว แล้วก็ปัจจุบันนะคะ ที่ลุ่มถูกพัฒนาให้เป็นสถานที่พักผ่อนนะคะสำหรับชุมชนแล้วก็ใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อันสุดท้ายก็คือชายฝั่งทะเลนะคะ เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามีสัตว์น้ำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็ลักษณะชายฝั่งเนี่ยจะเป็นแนวยาวระหว่างพื้นดินกับผืนน้ำนะคะ ทำให้ลักษณะทางกายภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพประมงนะคะ แล้วก็อาชีพบริการด้านการท่องเที่ยว หรือว่านอกจากนี้นะคะยังเป็นที่ตั้งของท่าเรือหรือว่าเป็นเส้นทางติดต่อค้าขายที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูมิประเทศชายฝั่งนะคะ หรือว่าภูเขาที่มีลักษณะโดดเด่นของหาดไลเลนะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ของเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 3.2 นั่นก็คือแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย เช่น แม่น้ำ ลำคลอง บึง หนองนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะ ฝายทดแทน ถือเป็นแหล่งน้ำทรัพยาถือเป็นแหล่งทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตเลยนะคะ หรือว่าพืชพันธุ์ สัตว์ป่าและก็มนุษย์นะคะ จึงมีการตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ บริเวณชายฝั่งลำคลองนะคะ หรือว่าแม่น้ำ ผู้คนเนี่ยก็จะประกอบอาชีพปลูกเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ประมงนะคะ ประมงน้ำจืดหรือว่าแหล่งที่ก่อให้เกิดประเพณีวัฒนธรรม เช่น ประเพณีลอยกระทง และก็ประเพณีไหลเรือไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะคะ ที่ยังเป็นทรัพยากร และก็การท่องเที่ยว เช่น บึงบัว ตลาดน้ำ การล่องเรือตามแม่น้ำลำคลองนะคะ แล้วก็การทำสวนเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบึงบัวทะเลน้อยนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ อันนี้ป่าไม้ เรามาดูป่าไม้นะคะ ป่าไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ช่วยให้ทรัพยากรอื่นๆเนี่ย เช่น พืชพันธุ์ สัตว์ป่า แล้วก็แหล่งต้นน้ำลำธารเนี่ย ป่าไม้ทำให้อุดมสมบูรณ์ เนื้อป่าเย็นกว่าบริเวณโดยรอบนะคะ ทำให้เกิดฝนตกนะคะ เกิดน้ำไหลซึมตามผิวดิน ทำให้แร่ธาตุในหินเนี่ยผุสลายนะคะ พัดพาลงสู่ที่ต่ำ ช่วยให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กลายเป็นเขตเกษตรกร แล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาวนานะคะ วิถีชีวิตสอดคล้องให้เห็นกับภูมิประเทศที่เป็นแบบราบนะคะ ภูมิประเทศราบ ต่อไปชายฝั่งทะเลทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดการทำประมงนะคะ เป็นชาวประมง ต่อไปนะคะ การใช้แผนที่ การใช้แผนที่และก็รูปถ่ายเพื่อการเรียนรู้แผนที่จังหวัดนะคะ ลักษณะทางกายภาพและก็ ธรรมชาติของจังหวัดนะคะ สามารถตรวจสอบค้นหาข้อมูลเบื้องต้นได้จากแผนที่ที่แสดงลักษณะภูมิประเทศนะคะ ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถตรวจสอบได้จากรูปถ่ายทางอากาศนะคะ หรือว่ารูปถ่ายทางดาวเทียมนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้